ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้หนูนิดชิลสิพานึ่งข้าวค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวแต่เช้า อันนี้นึ่งข้าวแล้วเฮาสิเตรียมไปใส่บาตรค่ะ ตอนนี้เวลาตี 5 กว่าๆ ค่ะ ประมาณ 6 โมง 6 โมง 20 นี่ล่ะค่ะ พระเพิ่นก็สิออกมาบิณฑบาต ใส่เตาถ่านคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง น่าจะใกล้สุกแล้วค่ะ
เออ บังไว้จั่งซั้นล่ะ พ่อใหญ่คุณ ต้องเฮ็ด
ค่ะพี่น้องคะ หนูนิดก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง เช้านี้ตื่นขึ้นมา มีเวลาก็ใส่บาตรเด้อค่ะ หนูนิดกะมื้อนี้ตื่นแต่เดิกคักเลยได้โอกาสใส่บาตรค่ะ ค่ะ เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหนูนิดชิลแหน่เด้อ เพื่อที่ว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ